วันสุดท้ายแห่ง Andalusia ประวัติศาสตร์ไม่เคยลืม มันเงียบอยู่ในซากหิน แต่ดังกึกก้องในหัวใจของผู้มีศรัทธา ณ แผ่นดินที่ครั้งหนึ่งเคยสว่างไสวที่สุดในยุโรป Andalusia อาณาจักรแห่งแสง ความรู้ และการอยู่ร่วมกัน ได้เดินทางมาถึงสุดขอบฟ้าสุดท้าย หลังความรุ่งเรืองของราชวงศ์อุมัยยะห์ในคอร์โดบา หลังยุคทองแห่งวิทยาการ ดาราศาสตร์ ปรัชญาและการแพทย์ เมล็ดแห่งความแตกแยกได้เริ่มหยั่งรากลงไปในหัวใจของผู้นำ เมื่ออำนาจกลายเป็นเครื่องล่อมากกว่าหน้าที่ ความขัดแย้งภายในเปิดทางให้ศัตรูภายนอกคืบคลานเข้ามาอย่างง่ายดาย เมื่อทุกอย่างอ่อนแรง ความมั่นคงที่เคยยืนยงมาหลายทศวรรษ ก็เริ่มพังทลาย กระทั่งวันที่ 2 มกราคม คริสตศักราช 1492 เมืองกรานาดา ปราการสุดท้ายของอิสลามในสเปน ได้ตกอยู่ในมือของเฟอร์ดินานด์แห่งอารากอน และอิซาเบลลาแห่งคาสติยา สุลต่านโบอับดิน กษัตริย์องค์สุดท้ายแห่ง Andalusia จำต้องยอมมอบกุญแจเมืองให้แก่กษัตริย์คริสเตียน หน้าปราสาทอัลฮัมบรา โดยไร้เสียงประทะ มีเพียงเสียงสะอื้นที่อยู่ภายในหัวใจ เมื่อโบอับดินควบม้าออกจากเมือง เขาหันกลับไปมองกรานาดาครั้งสุดท้าย ดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาที่เอ่อริน แม่ของเขาพูดเพียงคำเดียว อย่าร้องไห้เหมือนผู้หญิง กับแผ่นดินที่เจ้าปกป้องไว้ไม่ได้เหมือนชาย ในวันนั้นธงแห่งอิสลามถูกปลด มัสยิดกลางเมืองถูกเปลี่ยนเป็นโบสถ์ ตำราถูกเผา ผู้คนถูกบีบบังคับให้เปลี่ยนศาสนา หรือไม่ก็เนรเทศ หรือถูกสังหาร นี่ไม่ใช่จุดจบของเมือง แต่มันคือบทเรียนที่โลกไม่ควรลืม Andalusia ไม่ได้ล่มสลายเพราะดาบของศัตรู เริ่มมลายเพราะจิตวิญญาณของมุสลิม เริ่มห่างจากอัลเลาะห์ เมื่อเราหลงลืมเป้าหมายอันแท้จริง เมื่ออำนาจกลายเป็นพระเจ้า เมื่อโลกดุนยากลบเสียงของศรัทธา ความหายนะจึงไม่ได้มาเพียงจากภายนอก แต่มาจากภายใน อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานไว้ว่า แท้จริงอัลลอฮ์จะไม่เปลี่ยนสภาพของกลุ่มชนใด จนกว่าพวกเขาจะเปลี่ยนสภาพของตัวเอง และในหะดีษท่านนบีมูฮัมมัดกล่าวว่า หากพวกเจ้ายอมแลกศาสนาเพื่อโลก อัลลอฮ์จะประทานความอัปยศ และจะไม่ยกออก จนกว่าจะกลับคืนสู่อิสลามอย่างแท้จริง แสงของ Andalusia อาจจะลับไปจากโลก แต่มันยังสว่างในบทเรียน ว่าเกียรติไม่ได้อยู่ที่แผ่นดิน แต่อยู่ที่การยึดมั่น แม้ Andalusia จะล่มสลายไปในปี 1492 แต่สิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ ไม่ใช่กำแพงหิน หรือปราสาทอัลฮัมบราที่เงียบงัน หากคือปัญญาที่แทรกซึมอยู่ในประวัติศาสตร์ของโลก Andalusia จึงไม่ใช่แค่ดินแดนของอดีต แต่คือรากฐานที่ต่อเชื่อมอดีตกับอนาคต วันนี้เราอาจไม่มีปราสาทให้ปกป้อง แต่เรายังมีศรัทธาให้รักษา เรายังมีปัญญาให้ส่งต่อ และเรายังมีบทเรียนที่ต้องไม่ลืม เพราะเมื่อผู้ศรัทธาเริ่มหลงในโลก ห่างจากศาสนา พวกเขาจะกลายเป็นเชลยของประวัติศาสตร์ หากเราหลงลืมรากเหง้าแห่งอารยธรรม เราก็อาจต้องนั่งฟังเรื่องราวของบรรพบุรุษในฐานะผู้แปลกหน้า อย่าปล่อยให้ Andalusia เป็นเพียงบทเรียนที่คนอื่นจดจำ แต่จงทำให้เป็นแรงบันดาลใจ ที่เราใช้เริ่มต้นสร้างสิ่งใหม่ ด้วยศรัทธาอีกครั้ง เพราะแสงแห่งรุ่งอรุณอาจยังรอให้ใครบางคนที่จะจุดมันขึ้นมาใหม่อีกครั้ง